Kato, kato äiti. Mihin menee?
Sieniä keräämään.
Missä?
Ämpäriin. Tuota pitkin mennään tuolla.
Missä?
Äiti, tässä on muurahaisia.
Joo.
Ei se mitään pahaa.
Odottaa. Kato. Näin.
Kävellä hiljaa.
Joo. Kato. Kuuntele. Kuuletko jousen ääni? Kuuletko? Ai, se on kaukana ääni. No niin. Mennään.
Tässä mennään. Sitten auto tulee tuolle. Sitten mennään tuohon.
Joo.
Odottamaan.
Mennään seuraava. Siellä.
Äiti,
mennään.
Mustikoita.
Oliko?
Äiti, tuolla on pieni marja.
Ai.
Äiti, näetkö tuon pienen marjan?
Joo.
Äiti, niin, äiti, näistä kaikista marjoista tulee mustikoita.
Mustikoita. โอ้ย คุเห็ด มันมาเป็นตาขวมแท้ลูก Mene eteenpäin. เอ้า ฮอยตีนกวางจ้ะ เนี่ย ฮอยตีนกวาง กวางมุด กวางตัวใหญ่ๆ โอ้ย มันบ่ฮอดป่าเห็ดจักเทื่อ คาแต่มาเก็บบลูเบอร์รี่กิน โอ้โห เอาคุก็ล้มเพราะคุ
Kato, iso sieni.
Oi, voiko syö?
Ei.
พ้อเห็ดเฒ่าแล้วก็ย่างหนีเนาะ
Otan täällä pikkusieni.
Voiko syö?
Ei, ei.
Etkö? Minkälainen sieni voi syö?
Niitä punaisia myrkkysieniä ei voi syödä, mut hyviä voi syödä, hyviä.
Mitä keltainen sieni, voiko syö?
Kato, valkoisen.
Joo. ยังสิมาหาขี้เดียดเห็ดกันอยู่ ไหน เก็บ Missä?
Täällä.
Joo. Hyvä. เอาใส่คุ Pitää katsoa, onko keltainen missä.
Missä?
Siellä. นี่ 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 บ่เห็นฮอดเห็ด ลูกก็ได้ มันสิเหยียบเห็ด ตา odota. Täällä. เอาใส่คุ Onko vielä? หาเบิ่ง มีอีกบ่ นี่ดอกหนึ่ง นี่ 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 อยู่ตีนนี่ Varo, เก็บมาใส่คุ เห็นบ่ พามาเก็บเห็ดกินแต่บลูเบอร์รี่ บอกให้หาเห็ด หาแต่บลูเบอร์รี่ หมอนี่ มา ย่างไปข้างหน้าพุ้น มา ออกมา นี่ มานี่ พูดเลย นั่น เห็นบ่เหลืองๆ นั่น หมูเสียละ เกละตายแน่ โอ้ย Varo มันสิเหยียบ Varo เออ นั่นละ ดึง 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 ยอ เอามาใส่คุไปเนี่ย ยอ ยอ เหยียบ เหยียบ เหยียบขา Varo นั่น นี่ดอกหนึ่ง นั่นดอกหนึ่ง เอา เหยียบนั่น โอ้ย หักเบิดล่ะ เห็ด อีนางเอ้ย ใช่ล่ะ นั่นดอกหนึ่งนั่น เห็นบ่ นั่น เห็นบ่เนาะตา นี่ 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 Pitää auki näin, näin, varovasti auki, näin, näin. เอาคุมาใส่ Odota, rauhoitu. Ja vielä tässä. Auki ensin. Joo. โอ้ย เอาฮอดหญ้านำบัดนี้ Auki. Joo, varovasti auki. เอาหญ้าก็ใส่คุ เอาไป เบิ่งนั่น ข้างหลังนั่น ข้างหลังนั่น นั่นสีเหลืองๆ นั่น โอ้ย เหยียบ เหยียบ นี่ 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 ดอกหนึ่ง เดี๋ยว เดี๋ยว odota. แม่ช่วย ลูกอยากเก็บเห็ด มาแย่งแม่เก็บ เอา Älä laita ruohoon กะ Joo, varovasti.
Hyvä. นี่ข้างหลังนี่ Taaksepäin. Pitää auki näin, varovasti. Noin, sitten.
No.
Joo. ม่วนคัก เบิ่งบัดนี้ หาเบิ่งข้างหลัง มีอีกบ่ มีอีกบ่ หาเบิ่ง ขึ้นไปข้างบน มานี่ นั่น เห็นไหมเหลืองๆ นั่น อยู่ข้างหน้าน่ะ ระวังเหยียบ Varo. เออ นั่นแหละ เก็บมา เก็บมาใส่คุ มาใส่คุ นั่นข้างหน้าอีกนั่น เปิดออก Auki siellä. Joo. Varo. Hyvä. นั่น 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 นี่ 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 ข้างหน้านี่ ระวังเหยียบนะ เออ ระวังเหยียบ สองดอก เอามาใส่คุ
Ei oo.
มีอีกบ่ หาดู มีไหม มา หมดแล้ว เดินไปอีกข้างหน้า ไปเก็บนั่นน่ะ ดอกเหลืองๆ น่ะ เห็นบ่ มันเหลืองเสร็จก็ใบไม้ เห็นไหม นั่นข้างหน้าน่ะดอกหนึ่ง นี่ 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 ดอกหนึ่ง พูน พูน เออ ระวังเหยียบ เอามาใส่คุ Hyvä, odota. Siellä. Varo, älä mene, seiso vielä tuossa. Onko? Näin ja näin. Ja tuossa. แม่ซอยเก็บนำได้ มันสิบ่แล้ว Varo, tässä. โอ้ย อัน เหยียบแต่เห็ดโคนเว้ย เอาใส่คุ Joo, ei haittaa. Laita. Laita koriin. Laita ämpäriin. นี่ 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 เห็นไหมนี่ เก็บเห็ดจั่งใด
Tuollakin on.
Varo. Varo.
Ja.
เอามา ดอกหนึ่ง เอามา
Hän laita itse lämpöön.
มาใส่ Onko vielä? Odota. เอา en พ้อเห็ดเผิ้ง Kato, tatti.
Tuo.
เห็ดเผิ้ง
Tuonne. Anna.
Tatti.
Tatti. Totta.
Suoko?
Joo.
Laita. มา ย่างหาเบิ่ง Joo. On. เอาใส่นี่ นี่ดอกหนึ่ง นั่นน่ะดอกหนึ่ง
He vielä yksi.
มานี่ ย่างหาอีก Onko vielä?
Tuonne.
Missä?
Tuonne. Tässä ei kato on vihreä.
Joo. เป็นหยัง หนอนมันกินบ่
Kato, että tuolla on tuommoinen reikä.
Joo, voi ottaa pois. Heitä pois.
Onko tätä mato mennyt sinne?
Joo, laita pois. No, บ่กินก็เอาถิ่ม นี่ เก็บดีๆ แล้วก็นี่ดอก เอาใส่คุ นั่นดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง
Kaksi.
Varo, rikki. แล้วก็นี่ดอกหนึ่ง นี่
Onko tää?
เออ แล้วก็นี่ดอกหนึ่ง เมื่อยบ่บัดนี้ อ้าว เอาใส่คุ มาหาเบิ่งดีๆ Se ei ole mustikoita. Älä syö. บอกว่าให้มาเก็บเห็ด ก็มาปีนชันต้นไม้เล่นอยู่ กิน เก็บบลูเบอร์รี่กินพอ เห็ดก็จะแม่นสีเดียวกันกับใบไม้ ใบไม้ก็เหลือง เห็ดก็เหลือง นั่น เก็บเอา Varo. เก็บดีๆ Varo. Istu. นั่งลง Istu. Joo. นั่งลงเก็บดีๆ ไผบอกให้เก็บเห็ด เบิดแล้วบ่ มีอีกไหม หมดแล้ว ไป โอเคจ้า นางงามจ่มปวดขา สิกลับบ้านแล้วจ้ะ พานางงามกลับบ้านก่อน บอกว่าเมื่อยแล้วว่าซั่น พาเก็บเห็ดแป๊บเดียว ปานนั้นบาดอยากมาก็อยากมาค่ะ บาดเข้าป่าแล้ว แอ่วอยากเมือว่าซั่น เอ้า นี่ติล่ะ ไปจ้า จั่งค่อยพ้อกันในคลิปหน้านะจ๊ะ ขอตัวลาไปก่อนจ้า บ๊ายบายจ้า